สบายดีทุกคนตอนขับคัฟซูแต่เราฮอคิกกับบูอีกแล้วเมื่อนี้จะมาเรีเอ็กซ์ซันรีแบบว่าเรเอ็กซ์นเพลงย่าเล่นโตย่าเล่นโตอะไรบอกใครวะบอกคนย่าเล่นโตของใครบ้างมึงก่อนนะเป็นเพลงของเคโยแมนบอกเคโยถ้าอ่านผิด กาขอโทษทำไมเลัก Kyo a l เค a เ c k De t Kt Kc Ps กัศโจราวไตเนาะฟังหอบทาอินยังบทันเบอร์ซำมุมกินี่ฟังยังบมุเบิร์กรรันเลยอย่ากมาเรียนซ่านพอหม,มักํำนองมันอะนะไปฟังเลยไปฟังเลยสดแสดงคือสีเมนจักเดนกเนาะ Jack De t สซาร่าเนี่ยจะเป็นจูเราตายใส่หมวยาเสลนตอทูบอหันจ็บกะรำปั้นปลาส่าเฮ็นทังสซไอลีบอมาลอลีบหมางลูกาไอ้ม่งส่งกงนทำมันันทีน่าต่บอกคอยดีเว แต่บ,บ่มีขี้แต่แค่มันก็หักเกียร์ทำายบ่มันเซ็ตทีแ้แต่ I will be everything for ยังไม่เห็ไปหักมาตัวให้ยอย่าเลยก่อนไปเล่นตลอดเดือนนี้บอกเลยคนดีอันนี้ อย่าใโชคดีนะฮะขุ่นเใจ่อนยายเอ๊ะไปละแองแม่ทางใต้ในหักอละสซาร์นอหากาลองท้องไอละกานี้มากสาลีของไอละกาบูกอยากได้ลูกมาเอาละน้ำไอเดอ สองอานางเอกถึกใจลาเพียงถึงลายกี่นนะโออแก้วตาบนนั้นอายสีผ้าลายคลิปทิกทอลทางหน้าเธอหนินนามันหน้าจ้าแมวมันนองแต่กอดเธอ เียนตรงไลอย่าให้อายต้องทีบลงลงขุมมาโต๊ะก,กลุมห่างอายสาแบบนี้โอ้ยตามสไตล์แบบแนวค้ดื้อนะคิดื้อแบบกลกวัวๆนะนะเป็นสไตล์กอะเจ้านอะก,ก็โอเคดีมากคำนองมากแบบนี่งไห,งหงาม,ามากแบบ ตามภาษากระเจ้าอะไรเนาะสไตล์แบบคีดือ้อกวนๆน่าจะมีนางเอกมิวสิกมักนะคือบทม,ม,มีผู้หญิงแล้วมั้งน่าจะมีผู้หญิงนางเอกมิวสิกเพลงคนหนึ่งมาถ้าบทตกลงุมหากก็แบบกันหยานล่ขุมเลยแบบนี้นะให้นางเอกตกขุมแบบนี้คือสิตต์มาลันนองมันไงตลกดีแบบมันม่วนดีะนะก็เลยมารีแอคชา่นังเบิรงบางเธอจะมีคนมาค่อยๆนะ โอเคบายบายเมื okay. ่อวันวาเลนไทน์ขอให้ทุกคนที่มีคู่ที่มีความหากักที่มีแฟนออกสมหวังกันทุกคนเด้อบายบายฝากกดไ like ลค์ล้ะกะ็กดซับสไครต์ให้ไดเด้อเพื่อเป็นกำลังใจโอเคบายบาย